เฮลั่น อาเล็ก ธีรเดช ประกาศข่าวดี ได้ฤกษ์เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแล้ว เป็นอีกหนึ่งข่าวดีของครอบครัวพระเอกหนุ่มอาเล็ก ธีรเดช เพราะเมื่อล่าสุดวันนี้ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่ชายของอาเล็กได้เซอร์ไพรส์แฟนสาวขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยโพสต์นี้อาเล็กก็ได้ระบุแคปชั่นว่า Finally ฮือ ดีใจ ร้องไห้เมียนหมา จะมีพี่สะใภ้แล้ว ซึ่งทริปขอแต่งงานครั้งนี้แน่นอนว่ามีนางเอกสาวโบเมลดาไปร่วมเป็นพยานรักในครั้งนี้ด้วย ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้นต่างก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ ตลก ดีใจกับป๊ามาด้วย มีลูกสาวเพิ่ม ยินดีกับเฮียพลด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ครอบครัวอบอุ่นมาก น่ารักมาก ยินดีด้วยกับทั้งสองคน ซึ่งทางทีมงานของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ